ครับผมสวัสดีทุกคนนะครับชาวครีเอเตอร์ทุกท่านนะครับ เชื่อว่า ในที่นี้นะครับแล้วก็ผู้ชมทางบ้านนะครับที่ชมอยู่ในไลฟ์น่าจะเป็นเกมเมอร์กันเกือบหมด น่าจะ 100%เลยแหละนะฮะก็วันนี้อยากจะ ถือโอกาสนะครับมาเล่ามาแชร์ประสบการณ์ แล้วก็มาแชร์ข้อมูลดีๆนะครับสำหรับ คอเกมนะครับทั้งในแง่ของครีเอเตอร์และเราก็ จำเป็นเป็นอย่างยิ่งที่เราน่าจะต้องเข้าใจคนดูนะครับ ซึ่งคนดูคอนเทนต์ของสายเกมเนี่ยก็แน่นอนน่าจะต้องเป็นคนเล่นเกมด้วยกันนะครับ วันนี้นะครับก็อยากจะเริ่มจากภาพใหญ่ก่อนนะครับว่าให้เราเข้าใจว่าปัจจุบันเนี่ย วงการเกมที่เราอยู่เนี่ยนะฮะ ผู้ชมผู้เล่นเกมนะครับในทั่วโลกเนี่ยเขาอยู่ตรงไหนกันบ้างนะครับ แล้วพื้นที่ที่เราอยู่คือประเทศไทยเนี่ยมันมีความสำคัญยังไงนะครับ อันนี้เป็นตัวเลขนะครับมูลค่าตลาดเกมของโลกนะครับเป็นข้อมูลของปีที่แล้วนะครับ 2021 ก็ตลาดเกมเนี่ยถือเป็นตลาดที่ใหญ่มาก ถ้านับเป็น ความบันเทิงนะครับอุตสาหกรรมความบันเทิงก็เป็นอุตสาหกรรมที่ให้ความบันเทิงที่อันดับต้นๆของโลกนะฮะ มูลค่าเนี่ยประมาณ 6.2 ล้านล้านบาทเลยทีเดียว ซึ่งครึ่งหนึ่งของมูลค่าเนี่ยนะฮะมันเกิดขึ้นบนพื้นที่ที่เราอยู่นี่แหละก็คือภูมิภาคเอเชียแปซิฟิกนะครับประเทศไทยก็อยู่ในนั้นนะฮะทีนี้ถามว่า ในตัวเลขนี้นะฮะ คำถามก็คือว่าคนเขาเล่นเกมอะไรกันนะครับซึ่งแน่นอนการเล่นเกมก็จะมี spending หรือว่าการใช้จ่ายใช่ไหมครับการเติมเงินเกมอะไรต่างๆเข้ามา ซึ่งมันก็สะท้อนได้เป็นอย่างดีถึงความนิยมของเกมแต่ละแพลตฟอร์ม อันนี้เป็นข้อมูลของโลกเช่นเดียวกันนะครับ ว่าในโลกนี้ปัจจุบันนะครับเมื่อปีที่แล้วเนี่ย ครึ่งหนึ่งนะครับประมาณ 52% คนเนี่ยสนใจเกมบนสมาร์ทโฟนแท็บเล็ตนะครับหรือว่าเป็นเกมมือถือนี่แหละที่เราเข้าใจกันดีนะครับ ประมาณครึ่งหนึ่งเลยทีเดียวนะครับ ซึ่งจริงๆเนี่ย ตัวเลขสัดส่วนแบบนี้ มันเป็นมาสักพักแล้วนะครับ แล้วก็มันมีแนวโน้มที่เติบโตมากขึ้นเรื่อยๆด้วยนะครับ ทีนี้เรานะครับเป็นคนไทยเรามาดูของไทยกันนะครับ ของไทยเนี่ยเราจะเห็นว่ามูลค่าเนี่ยของตลาดภาพรวมเนี่ยก็ถือว่าไม่น้อยนะครับ ในปีที่แล้วเนี่ยในปีที่แล้วมีมูลค่าประมาณ 46,000 ล้านบาทนะครับ ค่อนข้างที่จะเยอะมากๆ แล้วก็มีการเติบโตเนี่ยประมาณ 21% จากปีก่อนหน้านะครับ ก็คือปี 2020 นะครับ ถือว่าเป็นการเติบโตที่ไม่ธรรมดา ซึ่งก็สอดคล้องกับข้อมูลเมื่อสักครู่นี้นะครับว่า ในช่วงที่เป็นเรื่องของโควิดใช่ไหมฮะ มีการล็อกดาวน์ผู้คนก็ ทำ activity ทำกิจกรรมข้างนอกไม่ได้ ก็ พึ่งพาการเล่นเกมเนี่ยนะเป็นความบันเทิงหลักเนาะทั้งในบ้าน แล้วก็นอกสถานที่เวลาไปที่อื่นเนี่ยก็ยัง คงหยิบมือถือออกมาเล่นได้ เราจะสังเกตตัวเลขว่า ในโลกเนี่ย นิยมเล่นเกมมือถือกันประมาณครึ่งหนึ่งของตลาดนะแต่ในไทยนี่โหดกว่านั้นนะ ในไทยนี่โหดมากเกมมือถือคือ 77% เรียกได้ว่า สมมุติว่ามีเกมเมอร์ 100 คนนะถ้าพยายามจะเทียบเคียงนะฮะ มีเกมเมอร์ 100 คนเนี่ย 77 คนจะต้องเล่นเกมมือถือแน่ๆนะครับแล้วจริงๆเผลอๆก็อาจจะมากกว่านั้น เพราะว่ายังมีคนที่เล่นฟรีด้วยใช่ไหมฮะเกมมือถือปัจจุบันเนี่ยก็เล่นฟรีซะเยอะ แล้วก็มีการถ้าชอบใจถูกใจซื้อไอเทมเติมตังค์ซื้อ skin ก็ว่าไปนะครับ ในจำนวนนี้ที่น่าสนใจนะครับคืออะไรนะครับ 77%และ มีการเติบโตที่ดีด้วย เป็น segment ที่เติบโตอันดับหนึ่ง มีการเติบโตเนี่ย 26%จากปีก่อนหน้านะครับ ในขณะที่เกม PC บนเล่นบนคอมนะฮะ เกมคอนโซลต่างๆเนี่ย ก็ยังถือว่ามีการเติบโตที่น้อยมากถ้าเทียบกับเกมมือถือ มีการเติบโตเหมือนกัน แต่ก็ยังเป็นหลักหน่วย นะครับ เทรนด์นี้เราเห็นอะไรครับ ก็อยากจะให้ทุกคนพยายามระลึกถึงว่า ถ้าคนเนี่ยชอบเล่นเกมมือถือเยอะขึ้น อะไรจะเกิดขึ้นบ้างนะคอนเทนต์วิดีโอต่างๆ live streaming ที่เหล่าครีเอเตอร์อย่างพวกเราเนี่ยพยายามทำก็ น่าจะต้องพยายามดูสิ่งที่เกี่ยวข้องกันว่า คนดูก็อาจจะชอบดูเกมมือถือมากขึ้นไหมนะครับ แน่นอนประเทศไทยเนี่ยมีมูลค่าตลาดเกมเนี่ยใน 46,000 ล้านเนี่ยถือว่าเป็นอันดับ2นะครับของ Southeast Asia เลยก็คือเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ นะครับถือว่าเป็น ประเทศไทยนี่ถือว่าเป็นประเทศที่ ในเชิงกลยุทธ์ก็คือเป็นพื้นที่ยุทธศาสตร์ ในการที่ค่ายเกมต่างๆ จะเจาะเข้ามาทำตลาดในไทย นั่นหมายความว่าจะมีเกมใหม่ๆ เปิดเข้ามาในตลาดเนี่ยบ้านเราเนี่ยค่อนข้างที่จะเยอะนะครับ แล้วก็ไวกว่าประเทศอื่นในภูมิภาคเดียวกันนะครับ ถ้าเทียบในระดับโลกเราก็มีความสำคัญเหมือนกัน เพราะว่าเราเป็นอันดับ 20 ของโลกนะครับใน segment ของเกมนะครับ และแน่นอน เกมมือถือคือสำคัญมากนะครับ คำถามที่จะเกิดขึ้นว่า เกมมือถือสำคัญมาก แต่คนเล่นเกมล่ะเขาชอบเล่นเกมแนวไหน ซึ่งสิ่งนี้ก็จะสะท้อนกับยอดการรับชมหรือว่าแนวทางที่ผู้ชมที่เป็นเกมเมอร์ด้วยกันเนี่ย ถวิลหานะครับ พยายาม search หา พยายามจะอยากเข้ามา engage อยากเข้ามาดูนะครับ สามแนวเกมเนี้ยนะฮะก็เชื่อว่าเป็นที่คุ้นเคยกับหลาย ๆ คนอยู่แล้วในเกมเมอร์ยุคปัจจุบันนะครับ ซึ่งแน่นอนจริง ๆ อันนี้เป็นแนวเกมไม่ได้limit ว่ามันจะอยู่บนแพลตฟอร์มไหนนะฮะแต่ว่าแน่นอนก็ต้องตอบตรงๆว่าสุดท้ายแล้วแพลตฟอร์มมือถือก็มาเป็นอันดับหนึ่งนะฮะสามเกมนี้แนวนี้มีอะไรบ้างนะฮะอันแรกคือ Survival Survival ปัจจุบันเนี่ยก็มีหลากหลายเกมมาก เริ่มจากshooting survival นะครับ ปัจจุบันมี survival หลากหลายรูปแบบเป็นไม่ shooting ก็มีนะครับ เริ่มเยอะขึ้นนะครับ อันดับ 2 เลยเนี่ยก็คือเรื่องของ MOBA นะครับMOBA หลายคนรู้จักอยู่แล้วว่ามีเกมอะไรบ้างนะครับ ผมคงไม่ได้เอ่ยชื่อมีเยอะมากนะครับในตลาดนะครับ แล้วก็ ที่ฮิตฮิตในบ้านเราเนี่ยก็มีประมาณ 2-3 เกมที่แบบโอ้ฮิตมากนะครับ เกมแนวนี้ก็เน้นเล่นเป็นทีม นะครับ ใช้เวลาอาจจะไม่นานมาก ในก็มีครีเอเตอร์หลาย ๆ คนนิยมทำคอนเทนต์ในส่วนนี้นะครับ แล้วก็เราก็จะพบว่าได้รับการตอบรับที่ค่อนข้างที่จะดี แนวเกมที่3เนี่ยหลาย ๆ คนอาจจะมองข้ามนะครับ เพราะว่าเนื่องจากภาพลักษณ์ของมัน มันก็คือเกมแนว sandbox นะฮะเกมแนว sandbox จริง ๆ ปัจจุบันมีจำนวนเยอะมากๆนะฮะมีจำนวนเยอะมากๆ ที่เปิดใหม่และที่กำลังจะออกเนี่ย ก็เยอะขึ้นไปอีกนะฮะ แล้วอยู่บนมือถือก็ไม่น้อยนะครับ เกมแนวนี้มีความสำคัญยังไง หลายคนมองข้าม หลายคนยึดเกมแนวนี้เป็นคอนเทนต์หลัก แล้วจนสร้างช่องให้เติบโต แต่หลายคนก็มองข้ามครับเพราะว่าเกมแนวนี้ภาพลักษณ์อาจจะดูแบบเด็ก คุณอาจจะได้ฐานผู้ชมที่แบบเป็นเด็กใช่ไหมฮะ แต่ว่าในความเป็นจริงแล้วเกมแนวนี้ความสำคัญของมันก็คือว่า ฟีเจอร์ในเกมเนี่ยมันค่อนข้างที่เป็น Open World มันค่อนข้างที่จะส่งเสริมให้เราใช้ creativity ความคิดสร้างสรรค์ฮะใช้จินตนาการเนี่ยในการที่จะ เล่าเรื่องเล่า story ของเราเอง หรือสร้างสรรค์คอนเทนต์วิดีโอคอนเทนต์ในช่องของเราให้แตกต่างจากช่องคนอื่น ได้เป็นอย่างดี คือตัวฟีเจอร์ของเกม Sandbox โดยส่วนใหญ่จะเปิดความอิสระพอสมควรนะครับ ก็ ลองดูครับว่า ในสายของการทำคอนเทนต์เกมเนี่ย แต่ละท่านแต่ละคนน่ะ มีความใฝ่ฝันแบบไหน อยากจะได้audience แบบไหน แล้วลอง match กันดูว่าเออผู้ชมชอบเกมแนวนี้เนี่ยเราจะลองศึกษาดูไหมนะครับ มาพูดถึงเทรนด์กันบ้างว่า แล้วพอเรารู้ข้อมูลแบบนี้เกมที่ชอบใช่ไหมครับ เกมมือถือมาอันดับต้นๆ สิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ยในอนาคตทั้งอันใกล้และอันไกลมีอะไรบ้างนะครับ อันดับแรกเลยนี่คือต้องบอกก่อนว่า ถึงแม้ว่าเกมมือถือเนี่ย จะได้รับความนิยมอยู่แล้วใช่ไหมครับ เมื่อกี้ผมบอกว่าในไทยเนี่ยประมาณ 77%ละ แต่เชื่อไหมฮะ มันจะขึ้นไปอีกครับ มันจะไปต่อครับ มันจะไม่จบแค่นี้แน่นอนนะฮะ เพราะว่าปัจจุบันเทคโนโลยีต่างๆนะครับ ราคาของอุปกรณ์มันถูกลงสเปคดีขึ้นฮะมือถือ มันจะไปต่อแน่นอนครับ อันนี้ไม่ต้องห่วงเลยเกิดขึ้นแน่ๆนะครับ ตามมาด้วยข้อ 2 ครับ เกมมือถือเนี่ย เมื่อก่อนเราจะมี mindset หรือว่าภาพในหัวว่าเกมมือถือเนี่ยคุณภาพมันอาจจะดูแบบ มี limit อะ เพราะว่ามือถือมันมีข้อจำกัดใช่ไหมฮะ ปุ่มก็น้อยใช่ไหมครับ หน้าจอก็เล็กใช่ไหมครับสเปคก็ไม่แรง แต่ เชื่อไหมฮะ เกมมือถือปัจจุบันจนไปถึงอนาคตเนี่ยจะเริ่มมีคุณภาพคุณภาพสูงขึ้นจนพวกคุณอาจจะไม่เชื่อเลยว่า เปิดมาแต่ภาพเนี่ย อันนี้มันเกมมือถือเหรอ จริงหรือเปล่า ทั้งในแง่ของ story กราฟิก การดีไซน์ character นะฮะหรือแม้กระทั่งวิธีการเล่น นะครับ มันจะ ไปต่ออย่างไม่หยุดยั้ง แล้วก็หลาย ๆ คนจะนึกไม่ออกเลยว่านี่คือเกมมือถือจริง ๆ ใช่ไหมนะฮะซึ่งอันนี้เป็นข้อดีว่า ถ้าวันหนึ่งเรามีเกมมือถือที่คุณภาพดี ๆ แบบนี้เพิ่มเข้ามาในตลาด การทำคอนเทนต์ของทุกคนจริง ๆ ก็จะได้รับ ผลไปด้วยก็คือก็มีคุณภาพที่ดี มีกราฟิกที่สวยงามอยู่ในคอนเทนต์ของตัวเองนะครับ ต่อไปเรื่องที่ 3 ก็คือเทรนด์เรื่องของการ เส้นแบ่งของแพลตฟอร์มที่มันจะเริ่ม เบลอ เริ่มแบ่งได้ยากขึ้น เราจะตอบยากมากว่าอันนี้มันเป็นเกมแพลตฟอร์มอะไร หลาย ๆ คนได้ยินคำว่า cross platform มาสักพักแล้ว cross platform คือการที่ระบบ multiplayer 1เกม ผู้เล่นเล่นจากมือถือ สามารถเล่นต่อสู้หรือว่าอยู่ใน arena เดียวกันกับผู้เล่นบน PC หรือคอนโซลได้ อันนี้เราเจอมาสักพักแล้ว แต่เชื่อไหมฮะว่ามันมีอันหนึ่งซึ่งมันคือ multi distribution 1เกม เปิดขายหรือออก เกือบทุกอันหรือทุกแพลตฟอร์มเลยทั้งคอนโซล ทั้ง PC แล้วก็ทั้งมือถือ โดยไม่จำเป็นต้อง cross platform ก็ได้นะครับ แต่เขาก็ออกมาเพื่อครอบคลุมตลาดให้ได้มากที่สุดนะครับ และด้วยความที่คุณภาพมันใกล้เคียงกันแล้วเนี่ยมันเบลอแล้วฮะ นะครับ อันนี้เราจะได้เห็นมากขึ้นนะครับ ถัดไปจะเป็นเรื่องของเทรนด์เรื่องฟีเจอร์ เมื่อกี้ผมพูดถึง Open World ในเกมแนว Sandbox ผมคิดว่าฟีเจอร์ที่เป็น Open World จะถูกนำมาใส่ เข้าไปในเกมหลากหลายเกมมากขึ้น ด้วยความอิสระฮะ พอมันอิสระเนี่ย content creator อย่างเราก็จะสามารถหยิบเกมไปทำคอนเทนต์ได้ง่าย และมีอิสระเสรีในการ สร้างจินตนาการของตัวเอง สร้างกลุ่มคนดูขึ้นมา สร้าง community ขึ้นมา เราจะได้เห็นฟีเจอร์ลักษณะเนี้ย Open World เนี่ยเข้ามามีบทบาทมากขึ้นนะครับ ส่วนสุดท้ายเนี่ย เรามักจะได้ยินกันตลอดว่าไอ้ VR มันจะมาไหมใช่ไหมฮะ ผมก็บอกได้เลยว่า VR มาแน่นอน แต่ครับมันมีแต่อยู่ มันอาจจะยังไม่ใช่เร็วๆนี้ เพราะว่าอันนี้พูดถึงในไทยด้วยนะครับ ยิ่งในไทยเนี่ยก็อาจจะช้ากว่าของต่างประเทศด้วยซ้ำเพราะว่ามันมีเรื่องหาข้อจำกัดทางด้านอุปกรณ์ อุปกรณ์ราคาแพงใช่ไหมครับ ต้องมีแว่น ต้องมีเครื่องไม้เครื่องมือต่างๆ ยังคงราคาแพง ยังคงหาถือครองได้ยากอยู่ เมื่อถึงจุดที่วันหนึ่งอุปกรณ์เหล่านี้หาได้ง่าย ราคาถูกลง เมื่อนั้นแหละฮะ VR มาแน่นอนไม่ต้องห่วงนะครับ เมื่อรู้อย่างนี้แล้วผมก็อยากจะมีสิ่งที่มาแนะนำว่าเรารู้เทรนด์รู้ตลาดเนี่ย ในแง่การทำคอนเทนต์ของครีเอเตอร์บ้าง ผมอยากจะแนะนำอย่างนี้ฮะ ในสายของการทำคอนเทนต์เนี่ย เราเข้าใจหลักการง่าย ๆ เลยว่าคอนเทนต์เนี่ย แบ่งเป็น 3 ประเภทนี้หลักๆหนีไม่พ้นหรอกครับบนโลกนี้ นะครับ อันแรกเลยเราเรียกว่ากลุ่มของคอนเทนต์อัปเดตครับ ถ้าเป็นในสายของเกมมันคืออะไร วันนี้มีเกมออกใหม่ วันนี้มีตัวละครใหม่อัปเดต วันนี้มี patch ใหม่เข้า มี skin ใหม่ให้ทดลอง ใช่ไหมฮะ คอนเทนต์ประเภทนี้มีประโยชน์นะครับ แต่เราก็ต้องเข้าใจการทำงานของมันว่ามันจะมีประโยชน์ในช่วงเวลาสั้นๆ ถ้าเป็นการผลิตสินค้าเนี่ยเราผลิตคอนเทนต์ขึ้นมาเหมือนผลิตสินค้า สินค้าเนี้จะมี shelf life ที่สั้น เพราะว่าผู้ชมเนี่ยเขาจะ พอเวลาผ่านไปสักพักหนึ่งอ่ะมันจะเก่าแล้ว ข้อมูลเนี่ยมันจะเก่าแล้ว เขาจะเริ่มรู้สึกว่ามันไม่ค่อยมีประโยชน์กับเขา แต่ไม่ได้หมายความว่าเราควรทิ้งคอนเทนต์แบบนี้ไปนะครับ มันมีประโยชน์แต่เราต้องใช้มันให้ถูกต้อง เราต้องวางแผนในการผลิตคอนเทนต์ ผลิตคลิปวิดีโอต่างๆเนี่ย ให้มีความถี่ที่เหมาะสม ปล่อยในช่วงเวลาที่เหมาะสม ส่วนที่2อ่ะจะเป็นคอนเทนต์ที่ฉีกออกมาเลย เป็นคอนเทนต์ที่สร้างขึ้นมาเพื่อให้ความสนุกสนานนะครับ entertain กับผู้ชมโดยตรง ไม่ได้มีอย่างอื่นเลยครับ ซับซ้อน entertain ล้วนๆ pure ๆครับ คุณเอาเกมมาเล่นสร้างความสนุก คอนเทนต์ประเภทนี้ครับก็จะมีจำนวนมากที่ครีเอเตอร์หลาย ๆ คนนิยมทำแล้วก็พยายามทำคอนเทนต์ประเภทนี้เรื่องของอายุขัยของมันเนี่ยในการที่จะมีประโยชน์ต่อคนดูเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะแกว่งขึ้นอยู่กับความคิดสร้างสรรค์ของแต่ละท่านเลยฮะ แล้วก็หลาย ๆ ครั้งเนี่ยก็จะขึ้นอยู่กับเทรนด์ด้วย บางทีเราเคยเห็นไหมฮะคลิปตลกตลกหรือว่าคลิปเล่นเกมบางอันเนี่ย ทำออกไปบางทีไม่โดน แต่ผ่านไป 1 เดือน 2 เดือนไวรัลมาเฉยเลย จากกระแสอะไรก็ไม่รู้ บางทีคอนเทนต์แบบนี้มันก็จะมีประโยชน์มีวิธีของมันนะครับ แบบที่ 3 อันนี้สำคัญมากแล้วก็หลาย ๆ คนก็มองข้ามไปมากนะ เนื่องจากว่า อาจจะไม่ถนัดหรืออาจจะไม่ลืมคิดไปถึงสิ่งนี้คอนเทนต์เนี่ยเราเรียกว่า how to ก็แล้วกัน คนดูอะครับมักจะมีจุดประสงค์ในการดูอยู่แล้ว ว่าเขาอยากจะเข้ามาดูเพื่ออะไรใช่ไหมฮะหลาย ๆ คนอยากจะเข้ามา search เพื่อหาวิธีแก้ปัญหาของตัวเอง ปัญหาชีวิตของคนเล่นเกมมันมีอะไรบ้างฮะ ดูรีวิวก่อนซื้อเกมถูกไหมฮะดูรีวิวดู preview เป็นการแก้ปัญหาไหมฮะแก้ปัญหานะครับว่าให้คนดูเนี่ยสามารถช่วยในการตัดสินใจได้ สอนปราบบอส สอนผ่านด่านเทคนิคการเล่นเกม Tips and Trick ต่างๆ พวกนี้เป็นคอนเทนต์ที่ ยืนระยะยาวๆครับ มี shelf life ยาว คนจะ search หาอยู่เรื่อยๆนะครับ แต่ key สำคัญเลยครับคือ keyword ครับ keyword ต้องชัดเจนนะครับ ในส่วนนี้ก็อยากจะให้ทุกคนเข้าใจหลักการของ 3 ตัวนี้ แล้วก็ลองดูว่า เอ๊ะ พอเราเข้าใจแล้วล่ะครับ ส่วนสุดท้ายเลยคือ อยากให้ทุกคนเนี่ยที่เป็น content creator ลองกลับมามองตัวเองก่อนว่า ตัวฉันเนี่ย เก่งอะไร ใน 3 แบบเมื่อกี้คุณเก่งแบบไหนนะครับ เราไม่ได้บอกว่าทุกคนควรจะเปลี่ยนตัวเอง ดังนั้นต้องย้อนตัวเองดูตัวเองก่อนว่าเราเนี่ยเก่งแบบไหนนะใน 3 ประเภทนั้น ไม่จบแค่นี้ฮะพอเราดูตัวเองเสร็จ ผมอยากจะแนะนำเป็นอย่างยิ่งเลยว่า ให้ลองเข้าไปดูกลุ่มคนดูของทุกๆคนของท่านเอง วิธีดูเนี่ยง่ายมากฮะ YouTube ก็มีเครื่องมืออยู่แล้ว ในหลังบ้านนะฮะใน YouTube Studio หลายๆคนดูกันเป็นอยู่แล้ว แต่ผมอยากจะให้ดูเชิงลึกเข้าไปกว่านั้นว่า เราดูตัวเราก่อนว่าตัวเราจัดหมวดหมู่ 3 ประเภทนั้นเป็นประเภทไหนซะส่วนใหญ่ แล้วในสถิตินะครับใน YouTube Studio ของช่องเราเนี่ยในคอนเทนต์ที่เราผลิตออกไป คนดูเราวิเคราะห์ออกมาแล้ว คนดูของเราอะชอบแบบนั้นไหม เราเก่งแบบนี้คนดูชอบแบบที่เราทำหรือเปล่านะครับ จากนั้นเนี่ยขยายผลครับจากสถิติจากการวิเคราะห์ที่เราทำได้นะครับ โดยลองดูว่าอาจจะมีการขยับขยายนะครับ การทำคอนเทนต์ประเภทอื่นเสริมเข้ามาในช่อง ยกตัวอย่างเช่น คนที่ทำคอนเทนต์ที่อาจจะเป็นสายที่ถนัด how to อย่างเดียว ถ้าเข้าไปดูหลังบ้านคุณอาจจะเจอเซอร์ไพรส์บางอย่างที่ คนดูอาจจะ request หรือว่าอยากดู คอนเทนต์ประเภทอื่น ๆ เสริมขึ้นมาด้วยก็ได้ ก็ ไม่เสียหายที่จะทำการทดลองนะครับ ก็ส่วนนี้ก็อยากจะฝากไว้เป็นส่วนสุดท้ายนะครับ แล้วก็คิดว่าน่าจะเป็นประโยชน์นะครับกับครีเอเตอร์ทุกๆท่านนะครับ แล้วก็อย่าลืมครับเราเป็นคนเล่นเกมนะครับทำคอนเทนต์อยากให้สนุกกับคอนเทนต์มากๆนะครับ ยังไงเกมก็เป็นหนึ่งในหัวใจสำคัญเลยของอุตสาหกรรมที่ให้ความบันเทิงนะครับ ดังนั้นก็ขอให้ทุกคนมีความสุขกับการพัฒนาช่อง แล้วก็พัฒนาคอนเทนต์ต่อไปนะครับ สวัสดีครับ